ในโลกที่มีมหาเศรษฐีมากมาย บางคนใช้เงินเพื่อลงทุน บางคนใช้เงินเพื่อความหรูหรา แต่ก็ยังมีอีกคนหนึ่งที่ใช้เงินไปเพื่อความสนุก จนทำให้ทุกคนทั้งโลกนั้นเริ่มสงสัยว่าเขาทำไปทำไม และนี่ก็คือเรื่องราวของมหาเศรษฐีคนหนึ่งที่คนทั้งโลกตั้งฉายาให้ว่า The Rainbow Sheikh หรือชีคแห่งสีรุ้ง มหาเศรษฐีผู้ที่สร้างอาณาจักรรถยักษ์ บ้านยักษ์ เต็นท์ยักษ์ และทุกอย่างที่คุณคิดว่าคงไม่มีใครทำหรอก เขาทำมาหมดแล้ว โดยเรื่องราวของชีคฮามัดบินอัมดานอันนายาน เป็นหนึ่งในสมาชิกตระกูลผู้ปกครองอาบูดาบีครับ และแน่นอนว่าเขาร่ำรวยระดับที่ไม่มีตัวเลขใดสามารถอธิบายได้ง่ายๆ แต่สิ่งที่ทำให้เขาไม่เหมือนใคร ไม่ใช่เพราะความรวย แต่คือไอเดียสุดเพี้ยนและน่ารักที่ไม่มีใครในโลกใบนี้เลียนแบบได้ บางคนสะสมรถ เขาก็สะสมรถเหมือนกัน แต่ไม่ใช่รถธรรมดา เพราะว่าชีคฮามัดนั้นสะสมรถเป็นนับพันคัน แต่ทว่าหลายๆคันนั้นเป็นรถที่ได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งคัน แบบที่ไม่มีใครในโลกทำมาก่อน ลองจินตนาการถึงคุณขับรถลัดเลาะกลางทะเลทรายของอาบูดาบีทั้งสองทางเป็นเนินทรายสีส้มที่ทอดยาวไปสุดลูกหูลูกตา แต่จู่ๆก็ได้ปรากฏพีระมิดสีส้มที่ขึ้นอยู่กลางทะเลทราย และนี่ก็คือพิพิธภัณฑ์รถส่วนตัวของชีคฮามัดที่นี่ไม่ใช่โชว์รูมธรรมดา แต่มันเหมือนห้องเก็บของระดับจักรพรรดิโดยทางด้านภายในนี้เนี่ยครับก็จะเต็มไปด้วยรถโบราณ รถสหรัฐยุคสงคราม รถสั่งทำพิเศษ รถแปลกๆ และรถยักษ์ที่ใหญ่กว่าของจริงมากกว่า สิบ เท่า แต่ทว่าที่นี่ไม่ใช่ทุกอย่างเป็นของเขาคนเดียวนะครับ เพราะว่าหนึ่งในไฮไลท์ของชีคฮามัดเนี่ยครับก็คือรถยักษ์ที่ไม่ใช่รถใหญ่ธรรมดา แต่ใหญ่แบบคนยืนแล้วเหมือนมด และนี่ก็คือ Dodge Power Wagon ยักษ์ รถกระบะสุดคลาสสิก ที่เขาได้ทำการขยายให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมมากกว่า ห้าสิบ เท่า ภายในเนี่ยครับไม่ใช่เครื่องยนต์ แต่มันคือบ้านทั้งหลังที่มีแม้แต่กระทั่งห้องนอน ห้องนั่งเล่น และบันไดขึ้นชั้น สอง ใช่แล้วครับ มันสามารถขับได้จริงๆ ในระดับหนึ่ง ส่วนเจ้าคันนี้มีชื่อว่า Hummer เอช แอล ยักษ์ สี่ ชั้น Hummer ธรรมดาที่ว่าใหญ่แล้ว แต่ His ฮามัดกลับสร้าง Hummer ที่มีความสูงเท่าตึก สี่ ชั้น ภายในนี่ครับมีโครงสร้างเหมือนอาคาร และยังใส่เครื่องยนต์เพื่อให้เคลื่อนที่ได้ แม้จะช้า แต่ก็สามารถเคลื่อนที่ได้จริงๆ แต่คำถามก็คือ และทำไมเขาได้รับฉายาว่า The Rainbow Sheikh ซึ่งในวันหนึ่งชีคฮามัสได้เกิดไอเดียว่าฉันอยากได้ Mercedes-Benz S-Class สีรุ้ง คนปกติแล้วเนี่ยครับจะสั่งรถหนึ่งคัน แต่ทว่าเขาคนนี้เนี่ยครับกลับสั่งรถเจ็ดคันรวด และสีรุ้งทุกคัน แถมยังทำป้ายทะเบียนแบบเฉพาะที่เรียงกันเหมือนงานศิลปะ ข่าวนี้เนี่ยครับจึงได้ดังไปทั่วโลก จนทำให้เขาเนี่ยครับได้รับฉายาว่า The Rainbow Sheikh นั่นเอง แต่ทว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยครับก็ไม่ใช่เรื่องราวของความฟุ่มเฟือย แต่มันคือ character ของเขา เพราะว่าเขาเนี่ยครับเป็นคนที่รักความสนุก ความขี้เล่น และความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่เหมือนใคร และถ้าคุณคิดว่าชีคฮามัดนั้นจะหยุดแค่รถอย่างเดียวคุณคิดผิดมากเลยนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยครับยังมี จำจำเต็นท์ซึ่งถูกบันทึกไว้ว่าเป็นหนึ่งในเต็นท์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย ใหญ่แบบว่าสามารถจัดงานเลี้ยงแขกได้หลายร้อยคน ซึ่งทางด้านภายในนี่ครับก็ยังมีห้องรับแขกมากมาย ตกแต่งสวยเหมือนโรงแรมระดับห้าดาวกลางทะเลทรายแต่ทว่าเรื่องราวที่ทำให้คนทั้งโลกเนี่ยครับจดจำเขาได้นั่นก็คือหนึ่งเลยเนี่ยครับเขามีหัวใจชอบช่วยเหลือผู้คน แม้ว่าตัวเขาเองเนี่ยครับจะเป็นคนที่สร้างของแบบเวอร์วัง แต่เขาเนี่ยครับก็ยังเป็นคนอ่อนโยน ชอบให้ความช่วยเหลือชุมชนโดยไม่ออกสื่อ ซึ่งที่ผ่านมานี้เนี่ยครับเขาก็ยังเคยบริจาคเงินและทรัพยากรในการช่วยเหลือพัฒนาพื้นที่ที่ห่างไกล ส่วนเรื่องที่สองก็คือเขาใช้ชีวิตส่วนตัวแบบเรียบง่าย และนี่ก็คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่เนี่ยครับไม่รู้ แม้ว่าเขาเนี่ยครับมักจะสร้างรถยักษ์มากมาย แต่ชีคฮามัดเนี่ยครับก็ถือได้ว่าเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบง่ายๆ แต่งกายเรียบกินอาหารพื้นบ้าน และชอบพูดคุยกับคนทั่วไปอยู่เสมอ มันจึงทำให้ผู้คนที่อยู่ใกล้ชิดเขาเนี่ยครับมักพูดว่าเขาไม่ได้สร้างของใหญ่เพื่ออวด แต่สร้างเพราะว่าสนุกล้วนๆส่วนในเรื่องของพิพิธภัณฑ์ของเขาเนี่ยครับก็ไม่ได้มีแต่ด้านใน รอบๆเนี่ยครับก็ยังมีซากรถที่ถูกสะสมหรือเก็บเอาไว้ เหมือนสุสานรถกลางทะเลทราย ซึ่งหลายๆคนเนี่ยครับกลับมองว่ามันคือผลงานศิลปะแบบหนึ่ง ส่วนด้านในพีระมิดเนี่ยครับก็ยังเต็มไปด้วยของสะสมที่หาไม่ได้อีกแล้วในโลก เช่น รถที่ใช้งานในช่วงสงคราม โมเดลรถหายาก รถโบราณจากยุคแรกของอุตสาหกรรมยางยนต์ และรถที่เขาสร้างเองแบบไร้แบบแผน มันจึงทำให้คนทั่วโลกเนี่ยครับบล็อกเกอร์และ YouTube ต่างแวะมาเยี่ยมชม และทุกคนเนี่ยครับก็ยังมีประโยคเดียวกันว่า นี่มันคือพิพิธภัณฑ์รถที่แปลกที่สุดในโลก และหนึ่งในของสะสมที่ทำให้คนอึ้งมากที่สุดเนี่ยครับก็คือ รถใต้ดินของสหรัฐที่ได้ถูกดัดแปลงเป็นรถบ้าน รวมทั้งรถดับเพลิงโบราณ รถทหารที่วิ่งบนบกและน้ำได้ และยังมีรถโบราณจากอังกฤษ ฝรั่งเศส อเมริกา เยอรมนี ซึ่งบางคันนี่ครับเขาก็ได้เล่าในการสัมภาษณ์ว่า ผมเจอซากและผมซื้อมาเพื่อให้มันคืนชีพอีกครั้ง และนี่ก็คือหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เขาต่างจากมหาเศรษฐีทั่วไป เขาไม่ได้ซื้อเพราะว่าราคาแพง แต่ซื้อเพราะว่าเรื่องราวมันน่าสนใจนั่นเอง แต่คำถามใหญ่ของคนทั้งโลกนั่นก็คือ และเขาทำไปทำไม คนทั่วโลกถามเหมือนกันว่าชีคฮามัดนั้นทำรถยักษ์ไปเพื่ออะไร ใช้ประโยคอะไรได้ และเขาเนี่ยครับก็ได้ตอบเสมอว่าเพื่อความสุขของผมเอง และเพื่อให้คนอื่นเห็นแล้วรู้สึกสนุกไปด้วยคำตอบเนี่ยครับเรียบง่าย แต่มันเนี่ยครับได้กลายเป็นพลังบวกแบบหนึ่งที่ทำให้ทั่วโลกเนี่ยครับหลงรักเขา เพราะว่าในโลกที่เต็มไปด้วยความจริงจัง เขากลับกลายเป็นมหาเศรษฐีที่ทำให้ผู้อื่นหัวเราะด้วยไอเดียสุดแปลก แถมชีคฮามัดนี่ครับก็ไม่ใช่แค่คนมีเงิน แต่ยังเป็นคนที่สร้างความทรงจำระดับโลก รถยักษ์ของเขาได้กลายเป็นภาพจำ พิพิธภัณฑ์ของเขาได้กลายเป็นแลนด์มาร์ค ส่วนเรื่องราวของเขานั้นก็ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ที่เชื่อว่าความคิดสร้างสรรค์ไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลเสมอไป ส่วนทางด้านตัวแอดแล้วก็ต้องมีเงินเนาะถึงจะทำได้ <laughs> ถ้าไม่มีเงินแล้วจะทำยังไง <laughs> ถูกปะ และนี่ก็คือเรื่องราวของชีคฮามัดชายผู้ที่สร้างโลกใบใหญ่กว่าความเป็นจริง ผู้ชายที่ได้ใช้ชีวิตแบบของตัวเอง ชายผู้สร้างรถยักษ์ให้เด็กๆได้หัวเราะ ชายผู้ที่สะสมรถเป็นพันคัน โดยไม่ต้องการยอมรับจากใคร และยังเป็นผู้ที่เปลี่ยนทะเลทรายให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งจินตนาการได้ เพราะว่าสำหรับเขาแล้วเนี่ยครับชีวิตไม่ได้มีไว้ให้สะสมเงิน แต่มีไว้สะสมความสนุก และรอยยิ้มของคนรอบข้าง ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องราวของมหาเศรษฐีที่ใช้ชีวิตแบบแปลกๆเนอะชอบทำนู่นทำนี่ทำเป็นเรื่อยเปื่อยเออ ถ้าผู้ฟังถ้ามีตังขนาดมหึมาไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วเนี่ย อืมสงสัยก็ต้องมีความคิดที่จะไปทำอะไรอยู่นอกโลกอะเนาะ <laughs> แล้วถ้าหากเพื่อนๆมีเงินมากมายมหาศาลแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะเอาเงินไปทำอะไรกันบ้าง ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ